بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ขอความสุขสันตินะครับ <coughs> มีกับพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมญะมาอะห์ <coughs> ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่านครับ <coughs> ถือว่าเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างอย่างใหญ่หลวงนะครับ ที่เรานั้น ได้เกิดมาเป็นมุสลิมมาตั้งแต่กำเนิด หรือบางท่านก็ ไม่ได้เป็นมุสลิมมาตั้งแต่กำเนิดนะครับเกิดมาแล้วก็ได้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็พบ อิสลามนะครับถือเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นอื่นใดเลยนะครับ <coughs> ซึ่งบนโลกใบนี้นะครับก็มีมนุษย์ หลายพันล้านนะครับ บางคนก็ไม่ได้รับทางนำนะครับ บางคนก็ ไม่เข้าใจอิสลามนะครับ <coughs> ซึ่งนั้นสิ่งต่างๆนั้นนะครับที่อัลเลาะห์ให้เกิดมา หลากหลายนะครับ เพื่อทดสอบ คนต่างๆเหล่านั้นนะครับว่า จะพบ กับพระเจ้า ของเขาได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็บั้นท้ายของชีวิตเขาก็ไม่ได้อะไรไปนะครับ ในอัลกุรอานนะครับ ในซูเราะห์ ฮูดนะครับอายะที่สิบห้า สิบหกนะครับ <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ <coughs> บอกเรื่อง สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถึงมนุษย์ บนโลกนี้ว่าไงครับบอกว่า มันกานะ ยูรีดุลฮายาตัดดุนยา วะซีนะตะฮา ผู้ใดที่ปรารถนาหรือต้องการการมีชีวิตอยู่ ในโลก ดุนยานี้นะครับวะซีนะตะฮาและก็ความสวยงามหรือความเพลิดเพลินนะครับหลงดุนยานะครับอยู่ในดุนยานี้ อยู่ไปนะครับ รู้สึกว่าดุนยานี่มันดีกับฉันเสียเหลือเกินนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่า นุวะฟิอิลัยฮิมอะมาละฮุมฟีฮาวะฮุมฟีฮา ลายุบคอซูน อัลลอฮ์บอกเราก็จะตอบแทนให้กับพวกเขาเหล่านั้นอย่างครบถ้วน ซึ่งการงานของพวกเขาในโลกนี้เท่านั้น และพวกเขานั้นจะไม่ถูก ริดรอนในการงานนั้นแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มนุษย์ หวยหานะครับต้องการดุนยานะครับอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะให้นะครับต้องการมีชีวิตที่เลิศหรูนะครับต้องการที่จะมีบ้านนะครับมีรถ ต้องการที่จะมี ทรัพย์สินเงินทองนะครับคนในปัจจุบันนี้นะครับ ผมดูการ ดูข่าวไม่ใช่ข่าวนะครับเป็น เป็นอะไรนะเป็น คอลัมน์เล็กๆนะครับบอกว่าคนในเมืองไทยเนี่ย เป็นหนี้สินกันเยอะนะครับ เพราะว่าชอบอวดชอบหรูนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วละครับหลาย หลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย ชอบอยู่แบบโอ้อวดกันนะครับจะเห็นง่ายๆนะครับจะกินอะไรก็เฟซลงนะครับจะมีรถสักคันหนึ่งก็เนี่ยฉันได้มาจะมีเงินทองก็เอามาแผ่แล้วก็ลงให้เราเห็นนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกชีวิตเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้อยู่ เพื่อ อัลลอฮ์นะครับอยู่เพื่อดุนยานะครับมีอะไรก็เอาอวดเอาโชว์กันเนี่ยเรื่องคนไทยเนี่ยชอบอวดแต่ถามว่าบรรท้ายแล้วคนส่วนใหญ่นะเป็นไง ตกเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้ แต่ไอ้ความด้านหน้าน่ะเราเห็นว่าเขารวยนะครับแต่ด้านหลังเขาอาจจะเป็นหนี้มากมายนะครับ นั่นธนาคารเมืองไทยเนี่ยปล่อยกู้ปล่อยกู้เยอะ เอามาซื้อบ้านซื้อรถถามว่าคนพวกนั้นน่ะคนเราต่างๆแล้วเนี่ยซื้อด้วยเงินสดนะไม่เป็นเงินสดนะครับซื้อด้วยกับหนี้ในอนาคต ที่อยากได้อะไรก็ซื้อก่อนไม่ใช่เก็บไว้ก่อนแล้วก็ซื้อ คือว่าซื้อแล้วนะเอาเงินอนาคตมาใช้นะครับอาศัยผ่านธนาคารหรือเครดิตการเงินต่างๆ ก็เรื่องบอกว่าคนไทยเนี่ย ร้อยละผมจะไม่ได้ร้อยแต่ร้อยละหกสิบหรือเจ็ดสิบเนี่ยนะชอบอวดกันนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงครับสังคมปัจจุบันยิ่งโลกโซเชียลมานี่ ใครมีอะไรก็ออกมาโชว์กันนะครับ ดังนั้นนะครับ อุลาอิกัลลซีนะไลซะละฮุมฟินอาคิเราะฮ์อิลลันนาร เราบอกชนเหล่านี้แหละนะครับพวกเขานั้น จะไม่ได้รับการตอบแทนอันใดในโลกอาคิเราะห์อิลลันนา รนอกจากไฟนรกนะครับ วะฮะบิตมาซะนะอูฟีฮาวะบาติลุนมากานูยะมะลูน และสิ่งที่พวกเขานั้นได้ปฏิบัติไว้ในโลกดุนยานะครับก็จะไร้ผลและสิ่งที่พวกเขานั้นกระทำไว้ ก็จะสูญเสียไปนะครับ ในอัลกุรอานสองอายะห์เนี่ยเราพอจะจับใจความได้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เอ่อ ไม่ให้คนมุสลิมเนี่ยเอาเยี่ยงอย่างนะครับสิ่งที่อัลลอฮฺนั้นได้ประณามหรือตำหนิมาเนี่ยนะครับว่า ชีวิตที่เลิศหรูในดุนยาเนี่ยแล้วก็ทิ้งอัลลอฮ์เนี่ย ทิ้งรอซูลเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเนี่ย เราเอาหูอนาตาไปไล่ไม่รู้ว่า อิสลามเขาว่ายังไงฉันไม่สนเนี่ย แบบเนี้ย อัลลอฮ์บอกว่าชีวิตที่เขาอยู่ในดุนยาแม้ก็จะทำความดีมากมายก็ตามเขามีเงินเอาไปบริจาคองค์กรต่างๆมากมายเขาทำดีเพื่อสังคมเนี่ย แต่สุดท้ายบั้นปลายในโลกอาคิเราะห์แล้วเราบอกว่าไม่ไม่ได้อะไรนะครับสูญเสียสูญสิ้นไปนะครับสิ่งที่ทำไปนั้นได้แค่เพียงดุนยานะครับดังนั้นดุนยาเนี่ยใครอยากได้อัลลอฮ์ก็จะให้นะครับความเลิศหรูความอยู่สุขสบายอัลลอฮ์บอกให้นะครับเราจะเห็นว่าในสังคมโลกนะครับคนรวยมีมากมายนะครับอัลลอฮ์บอกให้นะครับแต่เมื่อความร่ำรวยเขานั้นเขาไม่รู้จักอัลลอฮ์นะบั้นปลายเขาก็ไม่เหลืออะไรเขาก็มีความสุขชั่ววูบหนึ่งในดุนยาอันเวลาสั้นๆนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องไปรับ ภาระหนักในโลกอาคิเราะห์นั่นเองก็ฝากพี่น้องมุสลิมว่าเราอย่าเป็นอย่างเขาแล้วกันเราได้รับทางนำเราจะต้อง ดีที่สุดนะครับในดุนยาเนี่ยเราอาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างไม่เป็นไรครับแต่โลกอาคิเราะห์เราต้องให้ดีกว่าเขาเพราะเรารู้เรื่องของโลกอาคิเราะห์มากกว่าคนเหล่านั้นนะครับอะกูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลกอฟูรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์